ยังอยู่ที่เรื่องของฝนค่ะคุณทอมมี่ค่ะช่วงฤดูฝนปีนี้หน่วยงานกับการบริหารจัดการน้ำค่ะได้มีการกำหนดมาตรการรับมือน้ำหลากที่อาจสิส่งผลกระทบต่อประชาชนนอกจากมาตรการของการป้องกันน้ำท่วมการเตรียมความพร้อมเตรียมเครื่องมือเพื่อให้ซอยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีแล้ว เรื่องของการตรวจสอบความมั่นคงของอาคารหรือว่าอ่างเก็บน้ำกับเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ฝนที่ตกลงมาบนเทือกเขาภูพานน้อยในฤดูฝนปีนี้ทำให้มีน้ำไหลตามลำห้วยลงมายังอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบบ้านเหล่าภูพานตำบลแซงบาดาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์จนมีปริมาณน้ำกักเก็บเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่จึงต้องเฝ้าระวังและรายงานสถานการณ์ไปยังโครงการกาฬสินธุ์แบบวันต่อวันเพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำพร้อมรับน้ำที่อาจไหลมาเติมเพิ่มขึ้นและตรวจสอบแนวสันเขื่อนว่ามีการทรุดตัวหรือไม่ท้ายอ่างมีการรั่วซึมและสปรินเวย์มีการชำรุดหรือไม่
ในการ เก็บกักน้ำนะครับแต่ละฤดู นะครับก็ จะเป็นอ่างที่มีปริมาณน้ำเข้ามาเติมอ่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทุกปีคิดว่าทุกปีนะครับ ก็ในการ ดูแล นะครับสร้างความมั่นใจหรือการส่งน้ำก็จะ มีระบบควบคุมในส่วนพื้นที่ก็จะดู ถ้าถ้าเกินเส้นก็จะมีการระบาย ผ่านทาง ทรบนะครับท่อระบายน้ำฝั่งซ้ายแล้วก็ท่อระบายน้ำฝั่งขวา ไปตามคลองส่งน้ำถ้าต้นฤดูชาวบ้านก็จะพอดีกับการส่งน้ำให้เกษตรกรด้วยเป็นการลดระดับน้ำเพื่อจะ รับน้ำฝนเข้ามาใหม่ แต่ถ้าในกรณีที่เกษตรกรไม่ ไม่ไม่ใช้ ไม่ใช้น้ำก็จะระบายลงไปลำห้วยเดิม
อ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่มีความจุอ่าง เจ็ดจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรระบายน้ำผ่านคลองฝั่งซ้ายคลองฝั่งขวาเพื่อให้เกษตรกรใช้ทำนาพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ในสองตำบลของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้รับประโยชน์แต่เนื่องจากมีที่ตั้งติดภูเขาทำให้ในฤดูฝนแต่ละปีมักจะมีน้ำไหลเข้าอ่างเกินความจุทางชลประทานได้บริหารจัดการน้ำให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนะครับ คืออ่างเก็บน้ำปกติทั่วๆไปของประเทศนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเขาเขาเขาจะเรียกตัวระดับเก็บกักครับ ก็คือเขาออกแบบให้เก็บกักเต็มเต็มได้อยู่แล้วครับแล้วก็ให้ล้นได้อยู่แล้ว ถ้าถ้าล้นเขาจะล้นประมาณ เมตรหรือสองเมตรนะครับแล้วก็จะมีตัว freeboard freeboard จากเมตรหรือสองเมตรขึ้นมาก็จะเป็นระดับสันเขื่อนนะครับอันอันนี้คือเขาเผื่อ safety ไว้อยู่แล้วครับยังไงยังไงถ้าถ้าล้นประมาณนิดนึงยี่สิบเซนสามสิบเซนเนี่ยถือว่าเป็นปกติของการออกแบบอยู่แล้วครับก็คือมั่นใจได้ครับ ครับ
สุริยันการลุเกษตรกรบ้านโคกกว้าง ตำบลมหาชัย เจ้าของที่นา ยี่สิบ ไร่ยอมรับว่าในช่วงฤดูน้ำหลาก มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบอย่างต่อเนื่อง บางปีล้นทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินหรือสปรินเวย์ รู้สึกกังวลใจกลัวน้ำท่วมที่นา แต่ด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบเตรียมการป้องกัน รวมถึงการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านของเจ้าหน้าที่ทำให้รู้สึกวางใจ
มีสองสามปีย้อนคืนหลังนะครับที่น้ำมันไหลไหลท่วมไอ้สปริงเวย์ที่มันไหลไม่ทันเกือบไม่ทันนะครับ ทางกรมชลประทานเขาก็เลยเอาท่อระบายน้ำมากองมามากองช่วยช่วยไหลออก ครับก็เลยแห้งลงครับก็ก็กลัวเหมือนกันครับ เวลามันไหลเยอะจนมันผมไม่ไปดูเลยตรงที่ที่ที่มันล้นนะครับมันล้นไม่ทันนะ ครับเพราะว่ามันไหลแรงมาก ครับ ปีนี้ก็ไม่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 เท่าไหร่ครับปีนี้ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ทางกรมชลประทานเขาก็ปล่อยน้ำช่วยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
พื้นที่การเกษตรที่รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบเกือบทั้งหมดใช้ทำนา ซึ่งทุกปีพบว่ามีน้ำเพียงพอทั้งการทำนาปีและนาปรัง แม้ว่าในฤดูฝนจะมีน้ำไหลมาจนล้นสปรินเวย์ แต่ชลประทานมีแผนการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อน ที่มีน้ำเกือบเต็มความจุอ่าง ทำให้สามารถเก็บกักน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างดี และยังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้ในอัตราที่กำหนดไว้ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม นะสภาพน้ำในพื้นที่ก็ต้องมีการเตรียมตัวเนาะกาฬสินธุ์ก็น่าเป็นห่วงคือกันครับ
ค่ะ